ตอนนี้ก็ได้รับของนะคะพัสดุนะคะที่ส่งมาจากแม่ทิพย์แล้วนะคะ กล่องใหญ่มากค่ะ แล้วก็จ่ายค่าภาษีไป 1,599 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้MomMePiano นะคะ ก็ห่างหายจากการทำคลิป YouTube ไปหลายเดือนมากๆเลย ก็วุ่นวายกับการเตรียม ให้เด็กๆนะคะเรียนออนไลน์ แต่คราวนี้กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับเตรียมนี่ได้เพิ่งได้ของมานะคะ จากเพื่อนรักนะคะจากแม่ทิพย์นะคะเพิ่งได้ชิปปิ้งของนะคะ มาถึงจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็ใช้เวลา 2 สัปดาห์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาวิดีโอคอลขอบคุณแม่ทิพย์กัน แล้วก็มา unboxing กล่องที่อยู่ข้างในนี้นะคะ ว่าแม่ทิพย์ส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวก่อนอื่นกล่องใหญ่มาก แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลหาแม่ทิพย์กันนะคะ ว่าเอ๊ะ ของที่อยู่ข้างในน่ะส่งอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะคอหาแม่ทิพย์กันค่ะ ฮัลโหลเธอ เดี๋ยวกำลังจะทำคลิป <laughs> 15 วันนะ แม่ทิพย์บอกว่า 15 วัน เดี๋ยวเราจะมาทำการ unboxing ของที่อยู่ข้างใน แม่ทิพย์บอกว่า มูลค่ามันเป็นหมื่นเลย เพราะว่าเราเจอภาษีไป 1,599 บาท <laughs> เดี๋ยวเรามาทำการ unboxing ซึ่งได้เตรียมกรรไกรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องใหญ่มากนะคะเนี่ย ดูสิคะถ้าเทียบกับหน้า <laughs> นี่ตัวเบิ่มเลยนะคะ ต้องขอบคุณแม่ทิพย์นะคะ ได้สรรหา ของ <laughs> สิ่งน่ารักน่ารัก แพ็คมาอย่างดีด้วยนะคะ กล่องใหญ่สุดๆไปเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ว้าวแทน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  โอ้เยอะมากเลยอ่ะ แทนแทนแทน โอ้ mini brand ค่ะ กล่องใหญ่มาก ชิ้นแรกคือ mini brand ซีรีส์2ค่ะ เป็น Store Display Your Mini Brand Collection น่ารักมากเลยนะคะ กล่องใหญ่มาก ซึ่ง เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เป็นแบบของแบรนด์ย่อส่วนนะคะ ของ บริษัทซูรุเนาะ เป็นของเล่นที่แบบฮิตมากนะคะ ตอบโจทย์ คุณแม่ <laughs> ต่อยอดความฝันในวัยเด็ก แม่ทิพย์กล่องใหญ่มากเลยอ่ะ
กล่องนี้นะน่าจะประมาณ30เหรียญ
เออแม่ทิพย์บอกว่า10เท่าไหร่นะ กี่เหรียญนะคะ
30
30 เหรียญนะคะ ของนี้มีมูลค่า 30 เหรียญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณงามๆนะคะ <laughs> นอกนั้นอุ้ยมีของกระจุกกระจิกด้วยทุกคน อ่ะ อุ้ยเอามีแบบนี่ค่ะ มีแบบเป็นลูกค่ะ minibrand เหมือนกัน minibrand เดี๋ยวเราค่อยมา unboxing มาแกะดู อันนี้เป็น toy mini brands นะคะ ซึ่งเป็นเหมือนแบบไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์นี่ไข่เซอร์ไพรส์แกะออกมาก็จะมีของเล่นอยู่ในชิ้นส่วนเนี่ย5ชิ้น เดี๋ยวค่อยมาแกะกันนะคะ แม่ทิพย์ส่งมาให้ สีเขียวนะคะ สีเขียวสองลูกนะคะ มีอะไรอีกโอ้แล้วก็มีสีทองค่ะ สีทอง อ่ะ อันนี้เป็น minibrand minibrand ที่เป็นเขาเรียกว่าของย่อส่วนอะของแบบเพปไทด์ของจิ๋วซึ่งเป็นแบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งจะอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราค่อยมา unbox พอแกะเสร็จเดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ในกล่องไม่ใส่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะ นี่สามลูกเลย สีทองนะคะ ลูกละกี่เหรียญนะคะแม่ทิพย์ลูกนี้กี่เหรียญนะ <laughs> ตอนนี้แม่ทิพย์ก็เรากำลังวิดีโอคอลคุยกันอยู่นะคะ โอ้สามเหรียญสามลูกเลย อ่ะแล้วมีแบบเล็กๆแถมมาด้วย นี่แม่ทิพย์แถมอะไรมาให้ Real Little นะ เป็น Real Little เป็นแบบของจิ๋วของจิ๋วย่อส่วน เหมาะเอาไว้เล่นกับอะไรก็เอาไว้ตกแต่งบ้านตุ๊กตา หรือเป็นแบบของสะสมนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีอีก อู้ minibrand กล่องจิ๋ว ไม่จิ๋วนะเนี่ย กล่องใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เป็นอะไรอ่ะ mini brand Market Dash น่าจะเป็นเหมือนเกมอะไรอ่ะ เกมบันไดงูเหรอ ไม่ใช่ ซึ่งนี่มีแบบ spoil ชัดเจน <laughs> มีของอยู่ข้างในแล้วเนี่ย มีกี่ชิ้นเนี่ย มีอยู่แล้ว 3 ชิ้นนะคะ เนี่ยจะเป็นของจิ๋วเล็กๆ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูอีกทีหนึ่งนี่นี่เล็กๆนะคะ ว้าน่ารักมากเลยค่ะ บอกว่า 5 ขวบ อันนี้จะอายุใกล้ 40 แล้ว <laughs> เล่นได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ 5 ขวบผ่านมาหลายปี โอ้ยเนาะ <laughs> ผ่าน 5 ขวบมาหลายปีแล้ว แม่ทิพย์บอกว่างั้น เออจริงค่ะ แต่เราหัวใจเรายัง 5 ขวบอยู่ <laughs> เรายังมีความเป็นเด็ก นี่ตั้งโชว์อย่างนี้เลยดีกว่า อุ้ยมันจะกลิ้งตกมันจะกลิ้งตก อันนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมันกลิ้งตกนะคะ โชว์ได้ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นอยู่ในกล่องทันทันทัน <laughs> นี่นะคะ อะไรน่ะ สวยงามมาก แค่ถุง <laughs> ชิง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 อุ้ย กระเป๋า กระเป๋าค่ะทุกคนน่ารักมากสวยงามแม่ทิพย์เห็นไหมนี่ กระเป๋านั่นเองค่ะ หรูหรา ยี่ห้อ MK <laughs> กินได้ ไม่ขึ้นคอค่ะนี่ เหมือนจะไลฟ์ขายของไม่ใช่นะคะแค่ unbox จากเพื่อนรักนะคะที่ส่งของมาให้ นี่ ได้ใช้เลยมั่ว หรูหรามากเลยค่ะทุกคน สายเป็นโซ่ด้วยนะคะนี่เป็นโซ่สีแบบสีเงินเพราะบอกแม่ทิพย์ว่าแบบ เอาสีเงินดีกว่าเนาะ จริงๆสีทองกับสีเงินอะไรสวยกว่าคะ แม่ทิพย์บอก พอๆกัน นี่นะคะเอ้ยเดี๋ยว สายมันต้องรูดออกค่ะมันถึงจะเห็นสายค่ะ จืด แกะก่อน ไม่มีความไม่แบบปราณีตในการแกะเลยนะคะ <laughs> แกะยาก นิดนึง งัว ไซส์แบบกำลัง พอเหมาะใส่ไปทำงานแต่ไม่น่าใส่แท็บเล็ตได้นะคะ ไม่น่าใส่ iPad ได้แต่คิดว่าใส่โทรศัพท์และกระเป๋าตังค์ได้เลยค่ะ ว้า เป๊ะปังมากเลยนะ <laughs> แม่ทิพย์ดูค่ะดู เดี๋ยวขอขยับ minibrand สวยไหมคะ หรูหราไหมคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวดู <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ทิพย์นะคะนี่กระเป๋าสวยมากเลยอ่ะ มั่ว
ว่าที่ด็อกเตอร์
โอ้ยพอที่ด็อกเตอร์ขอบคุณค่ะตั้งใจเรียนอยู่ <laughs> ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน ประมาณว่าปีหน้าแม่ทิพย์กลับมาเพื่อนต้องจบเป็นด็อกเตอร์แล้วให้คำสัญญากับเพื่อน <laughs> สวยงามมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ นี่สวยมากเลย สีเงินด้วยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนะมันแบบเป็น cross body แบบนี้ได้ด้วยใช่ไหมเป็นแบบสะพายข้างแล้วแบบ มันแบบ cross body ก็ได้ด้วยใช่ไหมนี่นะคะ เป็นแบบสะพายข้างก็ได้cross body เอ้ยเดี๋ยวดูเปิดยังไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูสิ เปิดยังไง เปิดแบบนี้แล้วป่ะ แบบน่าจะแบบ จีบประมาณนี่ไง นี่ไง ได้ละ กดข้างๆ ว่า นะคะ ก็มีช่องใส่เยอะเลย มีแบบ อุ้ย มีใส่บัตรได้ด้วยนะ มีแบบ มีของ อ๋อ มีเหมือนแบบ กระดาษ อันนี้แม่ทิพย์ได้มาจากช็อปไหนคะ นี่นะคะ ไม่ outlet นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ แพงมากเลยนะคะ ทุกคนดูป้ายเรียบร้อย
เอาราคาออก
<laughs> เอาราคากี่ร้อยเหรียญ <laughs> แพง แพงค่ะ
เกิดว่าใส่ป้ายราคาลงไปเดี๋ยวกรมศุลกากรจะเก็บเธอมากกว่านี้
โอ้ นั่นไง แต่ว่าเป็นคนดี จ่ายภาษีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นสินค้าที่มาถึงในมือนะคะ ก็
ถ้าฉันใส่ป้ายราคา 99 เธออาจจะจ่ายประมาณ
โอ้เนาะ ถ้าราคาจริง แม่ทิพย์บอกว่าอาจจะต้องจ่ายภาษี10,000 ก็ค่ะ ขอบคุณนะ <laughs> จ่ายภาษีไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไมเคิลคอค่ะ ตอนแรกอ่านผิดมาตลอดเลยค่ะ แม่ทิพย์ MK เห็นคำนี้ปั๊บนึกถึงผู้หญิงทันที มิเชล <laughs> นี่ใช่ไหมตอนแรกจะอ่านว่ามิเชลคอ จริงๆไม่ใช่ใช่ป่ะ มันคือไมเคิลคอใช่ไหม นี่นะคะ ไมเคิลคอนี่น่ารัก แล้วก็แบบ เป็นเหมือนกับใส่กับชุดทำงานใส่กับยีนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยว้า
ได้ทุกชุด
ได้ทุกชุดแบบ แอบไปทำงาน <laughs> ไปทำงานก็ได้แม่ทิพย์บอก แล้วก็ไปเก็บดอกได้ไหม <laughs> กระเป๋าเก็บดอก
ไปออกงานก็ได้
ไปออกงาน ออกงานก็ได้ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ หรูหราเข้ากับหน้าไหมคะ
สวยค่ะ
<laughs> สวยค่ะ เห็นไหมคุณน่ะ เหมาะกับว่าที่ด็อกเตอร์ ว่างั้น <laughs> แซวเล่น แซวกันเองสนุกนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยว ก็ติดตามชมคลิปนะคะ ขอบคุณแม่ทิพย์มาก ๆ เลยค่ะสำหรับนี่นะคะ มี minibrand ถามว่าอายุ 5 ขวบขึ้นไปเล่นได้ ก็เลยได้เล่นว่างั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัด บ้าน <laughs> ของสะสม แล้วก็ เราจะมา unboxing มาแกะไข่นะคะ มาแกะไข่นี่มา มีชิ้นส่วนอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในนี่มีหลายลูกเลย แล้วก็มีด้วยนะ ซื้อมาเก็บรอไว้รอแม่ทิพย์เดี๋ยวไว้จะแกะพร้อมกันนะคะ BB Brands ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ก็ขอให้แม่ทิพย์นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ที่อเมริกา รอวันเฝ้ารอวันที่จะได้พบกันอีกครั้งนะคะ ปีหน้าเนาะ
โอเค
เจอกันปีหน้าจะพาไปกินส้มตำแซ่บๆ ส้มตำมังคุด
เออ
ส้มตำ
อยากกินตำซั่วมากกว่า
น่ะตำป่าค่ะเราต้องไปกินตำป่าตำอะไรอีก <laughs> ตีนไก่
ตำตีนไก่ไง
<laughs> โอ้ แน่นอนเดี๋ยวเราก็จะได้ไป กินส้มตำแซ่บๆกันนะคะขอบคุณแม่ทิพย์เป็นอย่างสูง
โอ้
ที่ส่งของขวัญนะคะมาให้โอ้วันเกิดนะเดือนหน้าเด้อแต่ว่าได้ของก่อนแล้ว <laughs>
ของขวัญล่วงหน้า
โอ้ของขวัญล่วงหน้าขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวแม่ทิพย์กลับมาไทยแล้วเราก็จะพาแม่ทิพย์นะคะไปทานของอร่อยๆแล้วก็พาไปเที่ยวนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ทุกคน stay at home <laughs> work from home ก็ว่าไป ขอให้รักษาร่างกายสุขภาพให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปที่กำลังอัดคลิปอยู่แล้วเดี๋ยวส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องMomMePianoด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฉันก็จะทำคลิปใส่ช่องฉันด้วยเหมือนกันเดี๋ยว
โอ้ยได้เลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาทำคลิปคู่กันคลิปคราวหน้าจะชวนแม่ทิพย์ การดูแลสุขภาพอาหารการกินสกินแคร์ <laughs> ของสาววัยใกล้40อีกแค่3ปีเท่านั้นเราจะ 40เราจะก้าวสู่หลักสี่อย่าง
อ่าฮะ
<laughs> stay strong <laughs> โอเคค่ะ
สียังแจ๋วค่ะ
40ก็ยัง30อยู่แต่จริงๆแล้วอายุ5ขวบเขาเล่นของเล่นนี้ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ห้าขวบบวกเท่าไหร่ห้าขวบบวกอีก35
อะไรนะ <laughs> จริงๆแล้วแบบไม่ได้ค่ะเรายังดูเด็กอยู่ยังดู look young เสมอ forever look young <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันนะคะในคลิปถัดๆไป ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ